ครับ
ผู้หญิงต่อเลย
อืม
นะรายการนี้ก็วันนี้แถลงข่าวพี่ปื้ม ในการแข่งขัน
อืม
วี เอ็น แอล นะฮะทาง
ครับ
บริษัทแกมมี่เนี่ย
อืม
เขาก็เป็นถือว่าปีนี้ซื้อลิขสิทธิ์มา
ครับ
ต่อจากช่องเดิมที่เขา ถ่ายมาหลายหลายปี
โอ้ นานมากเลยนะ
ช่องสาม
ใช่
ช่องสามก็ตอนนี้ก็
ช่องน้อยสี <chuckles> เนี่ยเปลี่ยน
<laughs> อ่า
เปลี่ยนค่าย
ตอนนี้เปลี่ยนมาเป็นทางแกรมมี่นะฮะก็คือทางช่องวันสามสิบเอ็ดแล้วก็ช่อง
ครับ
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า ก็จะเป็นผู้ถ่ายทอดสดการแข่งขัน วี เอ็น แอล ของทีมชาติไทยในรอบ รอบแรกนะฮะรอบแบ่งกลุ่มเนี่ยจำนวนทั้งหมดสิบสองเกม
ครับ
อ่าให้กับแฟนๆได้ติดตามกันผ่านทางสองช่องทางนี่แหละ
อืม ๆ ๆ
คือช่องวัน
ครับ
ช่องวันที่สามสิบเอ็ด
สามสิบเอ็ด แล้วก็ช่อง
อ่า
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
ช่องวันนี่คือพี่จัดใช่ไหม จัดซัดทุกความจริงอ่ะ
ใช่ ยังอยู่เปล่า
ใช่ใช่ไหม
อยู่เปล่าไม่รู้
อยู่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 
อยู่นะพี่
<laughs> แล้วก็ช่องจี
เห็นมีกระแสเยอะ
เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้านี่แฉใช่ไหม พี่มดดำ
ใช่
เออนี่เพราะว่าอยู่ข้างล่างนี่พี่พี่ที่อยู่ออฟฟิศนี่ดูทุกวันเลย
อา
เขามี rerun เขามี
อ๋อ ชอบ
rerun ตอนบ่ายๆไงอ่า
อ๋อ ครับ แต่จริง ๆช่องนี้เขาก็นี่
ใช่ใช่
มีพวกละคร ซีรีส์อะไรเยอะ
อ่ามีมีมีใช่ไหม
อืม มีๆๆ
อ่ามีเรื่อยๆนะฮะเพราะฉะนั้นก็ติดตามกันได้กับการถ่ายทอดสดเกมการแข่งขัน
ครับ
วี เอ็น แอล ของทีมชาติไทยนะครับได้ดูแน่นอนในปีนี้ทางหน้าจอทีวีคือตอนแรกเนี่ย
ครับ
คือมันจะแข่งอยู่แล้วพี่ปื้มมันจะแข่งวันที่สามสิบเอ็ดนี้แล้วแต่ว่าเราก็รออยู่เอ๊ะจะมีช่อง
อืม
ทีวีช่องไหนใจดีไปซื้อลิขสิทธิ์มาถ่ายทอดสดให้กับแฟนๆได้ติดตามหรือเปล่า
อืม ถ้าจะ เอส เอ็ม เอ็ม ที วี อยู่นะ ซื้อมาแล้ว
อ้าวแน่นอน <laughs>
<chuckles>
ซื้อรายการไหน
ไม่รู้
วี เอ็น แอล เหรอ
วี แนล วี แนล
อ๋อ วี เอ็น แอล นี่นะเอออ่ะก็เพราะฉะนั้นปีนี้ได้ดูทางหน้าจอทีวีอีกอีกหนึ่ง
ครับ
อ่าอีกหนึ่งหนึ่งปีนะครับผมเป็นอย่างน้อยนะก็ไม่รู้ว่าเขาเขาซื้อเขาเซ็นยาวหรือเปล่าแต่ผมว่าคงเซ็นปีต่อปีแหละ
เออ ครับ
แล้วก็ออกทางหน้าจออย่างเดียวนะน่าจะออกทางหน้าจออย่างเดียวไม่รู้ออนไลน์ออนไลน์น่าจะไม่ได้มั้งนะฮะน่าจะทางหน้าจอเพราะฉะนั้นใครที่อยากติดตามก็ติดตามทางหน้าจอแล้วกันนะครับทั้งช่อง
อือ ๆ อืม
อ่าช่องวันแล้วก็ทางช่อง
ครับผม
จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า
อืม สอง ช่องนี้นะครับ เออหลังกงหลังเกม
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย พี่อ๋อมเขาก็เขียนข่าวลงอยู่แล้วแหละ
อะไร
เนี่ย
อย่าเพิ่ง
อ้าว อย่าพึ่งใช่ไหม
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง
อ๋อ ผมจะบอกว่าให้มันเป็น คอมมิวนิตี ไงแบบมาคุยกัน
อ๋อ
อะไรอย่างงี้
อ่า
ใน เอส เอ็ม เอ็ม วอลเลย์บอล
ก็ของเขาเนี่ย
แต่แต่อย่าพึ่งก่อนใช่ไหม
เอออย่าเพิ่งก่อนของเขานี่เขาบอกว่ามีเจาะลึกแบบ
<chuckles>
exclusive
เออ
exclusive นะฮะได้ดูแบบว่านอกจากจะมีมีเกมการแข่งขันให้ดูว่าจะมีหลังกงหลังเกมเบื้องลงเบื้องหลังของนักกีฬาให้เราได้ดูกันด้วย
ครับ
นะครับผม
ครับผม อือฮึ
อ่าซึ่งเกมแรกของทีมชาติไทยเนี่ยจะเล่นในวันที่สามสิบเอ็ดพี่ปื้ม
ครับ
อ่าเวลาหนึ่งทุ่มครึ่งนะครับเจอกับบัลแกเรียช่องวันจะถ่ายสดก่อน
อืม ครับผม
นะครับผมแล้วก็เกมในวันที่สองเดี๋ยวเจอกับเอ่อเซอร์เบีย
ครับ
ในวันที่สิบเจ็ดอันนี้ช่อง จี เอ็ม เอ็ม ถ่าย
ครับ
นะฮะก็จะสลับกันอาจจะ
ครับเปิด ถ้าเปิดไม่เจอช่องนู้นก็ดูอีกช่องหนึ่ง
อ่าใช่ใช่
ครับ
นะฮะแล้วก็วันนัดที่สามจะเจอกับเบลเยียมในวันที่สี่มิถุนายนนะครับห้าโมงเย็น
อืม
แล้วก็นัดที่สี่ในรอบแรกเนี่ยจะเจอกับจีนนะครับครับผมก็สลับกันเนี่ยสองช่องแล้วก็เวลาสนามของทีมชาติไทยเนี่ยสนามแรกเราก็เล่นเวลาเนี่ยทุ่มครึ่งห้าโมง นะเวลาคือเวลาค่อนข้างดีเลย
เวลา ช่วงนี้ดีดีครับ
เย็นๆหน่อยนะครับ ส่วนสัปดาห์ที่สองเนี่ยเราจะไปที่ฟิลิปปินส์นะครับ
ครับ
อ่าเวลานี้ก็คือบ่ายสอง สิบโมงหกโมงเย็นแล้วก็บ่ายสองนะครับผมแล้วก็นัดที่สามเนี่ยก็ไม่ดึกนะ
ครับ
สามทุ่มห้าโมงครึ่งสองทุ่มครึ่งสองทุ่มครึ่งนะฮะโปรแกรมของทีมชาติไทยก็เดี๋ยวติดตามที่หน้าเพจเราอีกทีแล้วกันเดี๋ยวเราแจ้งเรื่องของอ่าเวลาถ่ายทอดสด
เออ เออ เวลา ครับ
แล้วก็คู่แข่งขันของทีมชาติไทยให้ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะครับผม
อืม
อืม
นะฮะก็เป็นแรงเชียร์เออแรงเชียร์แรงใจให้กับแฟนๆวอลเลย์บอลนั่นแหละเนี่ยได้ดูได้อะไรอย่างเงี้ยมัน
อ่า ได้ดู
happy อยู่แล้วเนาะ
ใช่ใช่ ใช่
อืม
ส่วนถ้าใครอยากจะติดตามการแข่งขันทุกคู่ทุกแมตช์นะครับ
ครับ
ก็ไปสมัครสมาชิกของ volleyball world dot tv ได้ สมัครหนึ่ง
อืม
user เนี่ยดูได้สอง สอง device ก็คือสอง สอง อ่า สองแพลตฟอร์มอ่ะ
ครับ
อาจจะดูในคอมก็ได้
อ่า
อ่าดูในมือถือก็ได้อะไรเงี้ยก็หารกันได้เดือนละร้อยเจ็ดสิบบาท
อ่า หากันได้ อ่า
อ่านะเดือนละนะ
เดือนละเดือนละ
อ่า วี เอ็นแอล มันแข่งประมาณสองเดือนก็
สอง
สามร้อยไม่ถึงสี่ร้อยอ่ะเออไม่ถึงสี่ร้อยนะฮะได้ดูแบบทุกคู่ทุกเกมดูย้อนหลังได้ด้วยนะก็ไปดูในนั้นก็ได้คือใครสนใจนะ
สามร้อยกว่าบาท อืม ฮะ อืม ครับผม
ดูเพิ่มเติมคู่อื่นนะฮะ
อืมอืมอืม
ก็เสียตังค์ดูบ้างก็ดีนะฮะได้แบบว่าเออก็สนับสนุนไง
<chuckles> ใช่ใช่ใช่
เป็นการสนับสนุน
เนี่ยเพราะเดี๋ยวนี้จริงๆมันเจอปัญหาพวกนี้เยอะเนาะพี่อ๋อมนี่เห็นโอ้โหไหนจะเรื่องลิขสิทธิ์เรื่องอะไรก็แล้วแต่มันเยอะมากเลย
อ่าใช่ อ่า ครับผม